เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ โดยมีดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 3,100 คน นอกจากนี้ยังมีทีมดาราและนักแสดงที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2566 ได้แก่ขวัญอุสามณีภูลเกิด คณะรัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต และดารานักแสดงอีกมากมายค่ะ
อะไรไง
สวัสดีค่ะ อิงพิชนกประสาทรองชนะเลิศอันดับ2 Miss Grand Thailand 2018 นะคะ จบคณะบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตค่ะ
อืม
ป.โทป.โทค่ะ
ปโทค่ะขวัญ
ค่ะขวัญนะคะอุสามณีพูลเกิดนะคะก็จบคณะรัฐศาสนศาสตร์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ก้องปิยะค่ะเสริมพิกุลนะคะก็จบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะคะคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ครับผมโจเซฟพามไทม์โกลานะครับจบคณะนิเทศศาสตร์ครับผมปริญญาโทฮะก่อนอื่นนะครับเซฟต้องขอขอบคุณพี่ชายแฮกนะครับผมที่ให้โอกาสเซฟมาเรียนวันนี้คือบอกพี่ชายตั้งแต่วันแรกว่าเซฟดีใจมากที่ได้โอกาสนี้แล้วก็ทำให้พี่ชายเต็มที่แล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้มาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ของพี่ก้องเองก็บอกก่อนก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะเป็นเกียรตินะคะที่ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยได้มอบ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้นะคะของคณะนิเทศศาสตร์มันก็เป็นการทำงานมาตลอดทั้งชีวิตที่เราทำนะคะแล้วเขาก็ได้เห็นถึงคุณค่าถึงสิ่งดีๆที่เราทำให้กับสังคมนะคะแล้วก็ให้กับประชาชนนะคะทั่วๆไปแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องสังคมแล้วก็วงการต่างๆก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ก็ยังดีใจอยู่แล้วก็ยังภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้วันนี้ที่คนที่เห็นคุณค่าเรานะคะก็จะทำต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำดีๆให้กับสังคมต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะก็เราทำอะไรอะนะคะก็ต้องทำให้สุดอะค่ะแล้วก็อย่างที่ขวัญรักโรงเรียนขวัญก็ไม่ได้รักโรงเรียนอย่างเดียวนะรักมหาวิทยาลัยด้วยก็คือจะบอกว่าคือสุดท้ายอะค่ะสิ่งที่มันอยู่กับเราอยู่ติดตัวเราถึงแม้ว่าเราจะทำงานทำมาหากินเก่งแค่ไหนแต่เงินที่เราใช้ไปทุกวันมันก็จะหมดมันจะมีแต่ร่อยหรอแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเพิ่มพูนในเรื่องคุณภาพเรื่องศักยภาพในชีวิตเราหรือว่า เพิ่มคุณค่าชีวิตเราหรือลดความเสี่ยงในการที่ว่าเราจะประกอบวิชาชีพสัมมาอาชีพได้ก็คือความรู้ค่ะขวัญก็อยากจะสนับสนุนทุกคนนะคะคือ จะเรียนอะไรก็ได้ค่ะจะเรียนบล็อกคอร์สจะเรียนปริญญาบัตรในชั้นไหนก็แล้วแต่แต่ว่าอยากให้ทุกคนอย่าละทิ้งการเรียนค่ะเรื่องเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับทุกคนค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะขอขอบพระคุณ Miss Grand Thailand นะคะที่มอบโอกาสทางการศึกษาให้แบบนี้นะคะหนูคิดว่าโอกาสทางการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะในเมื่อโอกาสมาแล้วเนี่ยหนูก็คว้ามันไว้ค่ะแล้วก็คิดว่าถ้าเรามีการศึกษาที่ดีนะคะเราก็จะสามารถพัฒนาประเทศชาติให้ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ
ก็อย่างที่น้องขวัญบอกนะคะว่าจริงๆแล้วทุกคนไม่แก่เกินเรียนนะคะถ้าทุกคนมีความตั้งใจและบอกก่อนว่าต้องขอบคุณนะคะในนามของ นิสิตนะของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะที่เราทั้ง4คนเนี่ยแล้วก็อีกเป็นพันๆคนในวันนี้นะคะก็ได้รับสิ่งดีๆได้รับความรู้ได้ประสบการณ์ได้รับหลายๆอย่างจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะที่ได้มอบโอกาสดีๆกับพวกเราแล้วก็มอบความรู้ดีกับพวกเราด้วย
ใช่แล้วก็ขอบคุณคุณแม่อธิการด้วยค่ะเพราะว่าขวัญก็คือตอนแรกจะไม่จบหลายรอบแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ
คือหนูก็ถอดใจหลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าคุณแม่อธิการนะคะก็คือแบบว่าทั้งให้กำลังใจแล้วก็ไม่ได้รักในฐานะที่เราเป็นลูกธรรมดาค่ะแต่ว่าเราทุกคนที่มาอยู่ที่รั้วมหาวิทยาลัยนี้ก็ถือว่ามีคุณแม่เพิ่มอีกหนึ่งท่านแล้วก็คุณแม่ก็สอนเราในการที่แบบให้กำลังใจให้ความรู้และรักเราเหมือนลูกที่แบบผลักให้ลูกเรียนจบให้ได้
<laughs> น่ารักมาก ให้จบได้
ใช่ก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะถ้าไม่มีคุณแม่หนูก็ไม่ได้จบนะคะ
ขอบคุณคุณแม่อธิการแล้วก็พี่ดาบดรดาบพี่ดาบด้วยพี่ดาบก็น่ารักที่ดูแลพวกเราตลอดเวลาแล้วก็ผลักดันพวกเราด้วยนะคะ
ใช่พี่ดาบด้วยค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ